คอมไต่แรงง่ายๆ หอสมุดพาราเดียมนี่ คอมที่เราจะเล่นกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ชูริมาเจ็ดนะครับ แล้วก็มีจาวานเพิ่มมาหนึ่ง เล่นที่เวลแปด แล้วก็รีโลหาสี่ดาว เป็นอาเซียกับนาซัต นี่ไง ได้มาแล้ว เปิดประสานตอนแรกนี่ผมจะเปิดเป็นวอยก่อนนะ จะต้องดูก่อน อะไรมันเข้าทาง นี่ไง วอยเข้าทางเลย ซึ่งคอมนี้จะชนะทางพวกแบบ Dead Eye นะ Dead Eye สุดๆนะ ชนะแน่ แล้วก็ไอเทมแท้งดีเลย เราจะยัดให้โชแกตก่อน อันดับแรก ตัวนี้ใช้ เอามาก่อน แล้วก็ยัดให้โชแกตไปเลย แครี่เราจะเป็นสองตัวหลักนะฮะ เป็นอาเซียกับนาซัต แล้วก็อาร์คเมนที่ผมเลือกมาเป็นของทวิตนะฮะ ตัวนี้ โอ้ เปิดมาดีมากอะ ดีมากเลยอะ อัพเวลลงไปก่อน ก็หวังว่าสองดาวเราจะกินไปหนึ่ง กินอีกไหม กินได้ไหม ไม่ได้ ไม่ถึก ถ้ากินต้นเกมได้นี่ดีมากเลยอะ ทำให้ถึกขึ้นเยอะเลย แล้วก็เกมนี้น่าจะไม่มีปัญหานะ น่าจะชนะแหละ ใช่ไหม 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 เออ โอเค และอีกตัวไม่มานะ แต่เป็นทากอนมา เป็นเราให้เขายืนหน้าเลยก็ได้นะเนี่ย เนี่ย เอาไปยืนเปิดประสาน Sorcerer อย่างน้อยก็ต้องได้เปิดประสานก่อนนะ วอยเรา ทำแค่นิดเดียว แต่ตัวชูริมาเรามาแค่ตัวเดียวเอง แต่ถ้าคนดูแบบ สักสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่ได้ทำ YouTube นานมาก อยากกลับมาลองทำดู แล้วเลือกเกมนี้ด้วยนะ เกมที่ไม่ค่อยฮิตในไทยอะ <laughs> อยากเปิดประสานวอยมากเลยอะ แต่ตัวสองดาววอยไม่ออกนะฮะ ออกมาแค่หนึ่งดาวอะ โลนี้เราจะค่อยๆเล่นนะ เล่นแบบ standard ไปเลย แต่เราหวังว่าเราจะมีชูริมามาให้เราได้ เล่นกัน ยิง แล้วก็ตายไป กิน ได้กิน ได้ได้ได้กินเยอะนะ จริงๆสามบาทตอนนี้เราเอาดาบดีกว่า <coughs> เอา บี เอฟ ไปก่อน ลงเป็นไรอะถึกทน หัวใจไก่ชน เจออะไร เจอไอเนียเซลเซล แต่เวลสี่นะฮะ เราเวลห้า ก็ชอบเปิดโลป้องกัน จังหวะสตันสวยพอดี ต่อยจ่อยเสียดเสียดจ่อยงำ อร่อย อร่อยอะอาหารชวนชิมอะ โอเคเราก็ยังมองหาอยู่นะ มองหาชูริมาต่อ เอ่อสองดาวไปก่อนก็ได้ ขายก็ราคาเท่าเดิม อืมไอเนี่ยเซลแสน เออเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงในเกมก่อนนะ เผื่ออัดคลิปแล้วเสียงมันเบา เผื่อได้ยินเสียงแต่ผมบ่นน่ะ อ๋อพี่หมา พี่หมาถึกไปไปพี่ พี่หมาตีเร็วมาก พี่หมาตีเร็วมาก เออ เออโอ้ โอ้โอ้โอ้ คาลิสตาอ้า อย่าไปแน่ แตก โอ้ย ยังไม่ได้สแต็กสตึกอะไรกับเขาเลย อ่าละ อ่าฮะถึกทน ถึกทน ไม่ใช้ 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 ไม่ใช้แล้ว เอ่อ วอร์มอกใช้ ใช้ดิ เอาเลย ดีเลย เยี่ยมเลย เจ๋งเลย เลเนตันใช้ สลับไปเลย เปิดเลยไหม แบบ นี้ โอ้เท่จริงๆ แต่มันจะดีเหรอ ไม่ดี นี่เปิดวอย เอาวอยมาก่อน เอาวอยมาก่อนนะ อันนี้ผมเล่นอยู่แรงแพลตินัมนะ เดี๋ยวจะไต่ขึ้นไดมอนด์ ก่อนที่ เก้าจุดห้า จะมา โอ้ยิงรัวมาก action action สู้เขา งำงำงำ อร่อย อร่อย ไม่ตายอีก โอ้ยบ้าเอ้ย อร่อย ขอบคุณสำหรับอาหารครับ โอ้คิติคอน โอ้ได้วอยด้วยตาวอยอ่ะไม่เอา อันนี้ดี แต่ไม่เอา เอานี่ดีกว่า อืม อร่อย ดาเลียสอร่อยไหมจ๊ะเอ้ย ไม่ใช่ดาเลียสดิ อร่อย อร่อย <laughs> กัดพันหนึ่งเลยเหรอ โคตรแรง โคตรแรงเลือดสี่ร้อยบวกมาสี่ร้อย สามพันยืนยาวๆไป เฮ้ย อันนี้ก็เป็นซอเซอร์เหมือนกันนะเนี่ย ชึบ ชึบ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย ชึบ ชึบ ก็ต้องรอไปก่อนนะ เปิดห้าดีที่สุดในการเปิด เอ้ย ไม่ใช่ของเรา <laughs> เกมนี้เขาน่าจะ เอ เอฟ เค เราก็น่าจะชนะไปนะ โบ เอ เอฟ เค ก็ต้องโดนงี้แหละ เหลืออาร์คชานละ เราต้องขอเอาอาร์คชานไปเลยละกัน <laughs> อ่า อ่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อัพเวลไปเลย เพื่อควานหาชูริมาสี่ดาว โอ้โห กัดทีห้าร้อย นี่ไม่คิดนะฮะ อื้อหือ หกร้อย อร่อย แต่ไม่ได้ปิดสกอร์เด้ เลื่อนไม่เพิ่ม แต่ก็แรงอยู่ สแต็กสเต็ก อร่อยเลยทีนี้ อร่อยเยอะๆอันนี้ใช้ เอาไปแบกก่อน เอาไปแบกก่อน ขาดทุนช่างมันแต่ขอแบกไว้ก่อน โอ้เขาเล่น Shadow ไอ เอล เหรอ เก่งนะคอมเนี้ย คอมเมตาเลยอ่ะ เออได้เกวนสี่ได้เกวนเร็วจัง สามหกมีเกวนแล้วเหรอ เวลหกห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ขี้โกงอ่ะ ขี้โกง ไอไอคนขี้โกง ไอที่หนึ่ง ขี้โกงมากเลยอ่ะ ไอ้ขี้โกง ไม่หรอกเขาอาจจะดวงดี เรามันดวงสวย แต่อย่างว่าอะไรเราทำของแบกสี่ดาวเราไม่ได้ทำสามดาวไว้ถ้าเราทำสามดาวมันก็มันก็ไม่ไหวอยู่ดีป่ะวะ <laughs> เพราะเขามีตัวสี่บาทอ่ะ เอ่อตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยอะรีเหอะ ชุบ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  ออกมาเป็น นี่ได้ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ เราเจอกับ เดมาเซีย ไม่ใช่เดมาเซียน็อกซัตเฮ้ย น็อกซัตแบบ ได้ นาซัตไปด้วย ไอ้ยา สู้เขาสู้เขาสู้เขานี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อย่าไปเตะ ยิงไปเออ เออ ไอ้ยา ชูริมาเรานี่ยังไง ได้เล่นไหมเนี่ย เอามาก่อนเนี่ย ยากอะไรอะซัดไปเลย ซัดไปเลยแล้วกันห้าชู ห้าชูแบบงงๆค่อยๆเล่น ไม่รู้ไหวป่ะนะมันมีดาวเดียวเรามีดาวเดียวเยอะไปอ่ะเขามีสองดาวแล้วก็แบบคอมเข้ากันแล้วอ่ะพวกสี่บาทเขาเริ่มมาแล้วไง ผมผมคือแบบโอ้ไม่ไม่ <laughs> ที่นี่เราไม่ทำอย่างนั้น บาตันเหรอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ห้าบาทแล้วเหรอ ไม่ใช่บาตันดิเขาได้อะไรวะชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้ คาซันเต้เออ เปอร์เซ็นต์เดียวมันได้แล้วอ่ะ อ๋อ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  อ๋ออ๋อ สังเกตอาร์คเมนต์ดีๆนะอาร์คอาร์คเมนต์ผมอะไม่ได้มีอะไรให้ช่วยเรื่องเงินเลยอะไม่มีเลย มีแค่เราเก็บ อดออมแล้วก็ไปทำ เก้าบาทเองอะทำเก้าตัวเก้าชูริมาเอง มันก็พอทำได้แหละ อ่าเริ่มไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว สู้ใครไม่ได้ละ ต้องรีโหลหาละ เก้าตัวเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งคิด เอาดาบ น่าเอาสุดละ ลงไม่ได้นะ ถ้าลงเราก็เสียรีโหลหา เสียช่องรีโหลอะ เสียช่องรีโหลสี่บาทเรา ขาย ขายดีสุด มาละ
Is not of this time.
ไอเทมก็มาละ ยัง อย่าเพิ่งรีโหล นาซัตเราถึกมากอะยืนได้ทั้งวันอะ เนี่ยมีตัวสี่บาทมาเก่งเลย สับโซ พึ่งตัวนี้เลย ตัวรับอะนาซัตล้วนๆอะ <laughs> รับ damage อะ ยังเป็นเวลกอตนะ เอาเวลกอตมา รับมาทำ damage เอานาซัตมารับนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เจอ เจอนี่ carry ทั้งทีมอะ เพื่อ ทำเขาไปเยอะต้นเกม กลางเกมสะอื้น มาละ สี่บาท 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 อันนี้ได้แล้ว ไม่ใช้ ไม่ใช่ win condition เรา หนีมา อ่ะ ใช้ มาละ โอ้กว่าจะมา เดี๋ยวเราขายเลนไอ้นี่ออกนะ ลงแคสซี่แล้วก็เอาตาไปให้ จาวานโฟ ไม่ไหวแล้วนะต้องทำเจ็ดแล้ว ต้องรีหาแล้วไม่งั้นสู้ไม่ได้ อันนี้พอสู้ได้ละ carry เรามาละ carry เรามาสองตัวละ เฮ้ย หน้ามือเป็นหลังมือเลย ชีวิตเบ่งบาน ดาบไหม คาซันเต ฉันต้องการนายเดี๋ยวนี้เลย เปิดเก้าชูริมา ยัด ยัดไปเลย ไม่งั้นก็สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยไอเนี่ยที่หนึ่ง Shadow เอล อาเซียเราทำ damage ถึงแล้ว สู้เขา อาเซีย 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 สู้เขา คาริต้าเอาไม่ลงนะเนี่ย ปากเป็นเม่นเลยเนี่ย เอาไม่ลงอะเดเอาไม่ลงอะเด ลงยากไอ้น้อง มาแล้วคาชันตี้ แต่จะได้ไหมแค่นั้นเอง ได้คู่สุดท้ายอีกแล้ว ได้คู่สุดท้ายอีกแล้ว ขอคาซันเต้ คาซันเต้ คาซันเต้ สวย ฮัชชะ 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 เอานี่ไปก่อน แล้วก็ลงเรเนตันไป สบาย ก้าวชู ไหวดิ ไหวดิ อาเซียแทงยับอะดิ อาเซีย damage รัวๆดิ มันไหวอะดิ ขาย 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 แล้วก็ลง จบ จบแบบฝืนๆนะครับ ต่อยไปต่อ กระโดดสับเข้าไป ไม่ได้ตีแล้ว เอาเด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  เฮ้ย มันมาถึงอะ เออ ออกไปเด ออกไปเด เออ ขอเหลือน้อย เออ โอเค เหลือสองคนละ นี่มา ยัดไปเลย ไม่สนนะ พอแล้วนะ จังหวะนี้พอแล้ว เอาวะ เก้าชูวะ เก้าชู มี carry ดาวเดียวอะ <laughs> carry ดาวเดียว แต่อยากเล่นเก้าอะครับ carry ดาวเดียวของเรา แต่อยากเล่นเก้าอะครับ ชุบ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 จัดไป จัดไป ไม่ใช้ละ รอตัวนี้กับตัวนี้ แคซี่อ่ะ ไม่น่าใช้เลยอะ แต่ก็เก็บไว้ เอาเด เอาเด เก้าชู damage เบลอเบล่า บึมบัมบึมบัมแทงแบบไม่มีวันตาย hero never die อ่ะ แทง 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 damage แปดพันนะเด็ก โอ้โห เอาเด เอาเด <laughs> damage ล่อไปเท่าไหร่เนี่ย จุติสองครั้งนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ผ่านไปเป็นเวลาแปดวิรับโบนัสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเลือดนะ หนึ่งสามห้าศูนย์ กับ Attack ห้าสิบ หนึ่ง หนึ่งสามห้า รอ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  <laughs> นายน่ะ แพ้ฉันแล้ว ต่อให้นายทำหกชาหกชาโดก็เถอะ หก Challenger หกชาโดอ่ะ แกไม่มีวันหยุด อัพขึ้นมา เดี๋ยวผ่านไปก็อัพอีก เลือดพันเก้า ไอ้นี่เลือดห้าพัน <laughs> เวลาผ่านไปอัพมาอีก โอ้โห เป็นสอง สองพันสี่ <laughs> มันจะชนะยังไงเนี่ย ไอ้เนี่ยห้าพันเก้าอ่ะ นี่ยังไม่แปลงร่างนะเนี่ย แกไม่มีสิทธิ์ <laughs> แกไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะฉันได้ แกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกไว้ก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรแปลกๆ โอเค ไม่ถึง ไม่ถึง สามดาวได้แค่สองตัว เรามีสามดาวตัวเดียว ไอเทมน้อยด้วย ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย <laughs> Damage มาจากไก่ล้วนๆเลย ไก่ฟ้า เอาดิ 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 ทำไรนอง ทำไรนอง ใครสาดยิงเข้าไป ไอ้นี่ก็ตัดเข้าไป ตัดเข้าไป แต่ไก่ฟ้าเรายังไง เอาเอาโอโอโอมั่ว โอโอมั่วเหรอ เรียบร้อยฮะ ชนะไป ไก่ดินกินหญ้า ไก่ฟ้ากินคุณ เฮ้ย เจ็ดพัน คาซันเต ไก่ฟ้า คาซันเต เอาอะไรดีนะ เอานี่ดีกว่า มัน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  <laughs> เพราะเชอะ ก็ยังไม่สามดาวก็ยังไม่อัพอะไรกับเขาเลยนะ เออเว้ย ก็ยังไม่เจอ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้น ไอ้นี่ก็ไม่มา แต่จะชนะอย่างนี้ก็โอเค โอเคมากเลยเก้าเก้าชูริมาเก่ง เก่งมากๆ เก่งมากๆ แต่บอร์ดกลางเกมน่ะ ถ้าอาเซียกับนาซัตไม่โผล่มา ตัวใครตัวมัน <laughs> ถ้ามันไม่โผล่มาตัวใครตัวมันเลย หาตัวแบกไม่ได้หรอก มาแล้ว มาแล้ว ดู ดูพี่ พี่นาซัต เลือดสี่พันห้า เออห้าพันเก้า หกพันเจ็ด เออ ทั้งวัน <laughs> เอาไม่ลงอ่ะ โอร่า โอร่า สปีด สองจุดหก โอร่า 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 เรียบร้อยฮะ ก็แชมป์ไป แชมป์ไป คอมดี คอมดี ใช้แต่แรงยาวๆได้เลย เอาให้ถึงไดมอนด์อะ คอมเนี่ย <laughs> แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม ว่าจะมาเล่นคอมอะไรนะฮะ